คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณไอซ์มาพร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงที่คุณไอซ์พาแฟนและก็เพื่อนเนี่ยกลับมาเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัดทำให้ได้พบเจอกับเรื่องราวแปลกๆภายในบ้านเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับคุณไอซ์มาพร้อมกับเรื่องกลับมาเยี่ยมบ้าน มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เก้ากับสายของคุณไอซ์กันเลยครับสวัสดีครับคุณไอซ์
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณไอซ์ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
อ่านนทบุรีแจ้งวัฒนะครับ
อยู่แถวแถวแจ้งวัฒนะ คุณไอซ์กับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ครับผม ยังเลยพี่ครั้งแรกครับ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ทั้งทั้งสดทั้งย้อนหลังเลยพี่
สุดยอดและระหว่างรายการสดกับย้อนหลังเนี่ยบรรยากาศการฟังมันแตกต่างกันไหม
ต่างต่างกันครับพี่
เออ feel
สดคือมันมันเรียวดี
feel มันคนละแบบกันเนาะ
ใช่ครับ
เออนะครับแล้วก็ตอนฟังสดนี่ระหว่างรายการกับตัวของคุณไอซ์นี่ใครจอดับก่อนกันครับ
อ๋อผมนอนดึกอยู่แล้วพี่บางวันก็เช้าเลย
สู้เลยฮะ
ใช่ครับ
สุดยอด <laughs> มาคุณไอซ์มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเรื่องที่ เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับพี่
เออตอนนั้นคือ ไปกับแฟนไปเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัด
ใช่ครับ ใช่ก็คือ
เออ
ผมเป็นพนักงานประจำพี่พอใกล้สิ้นปีอ่ะก็รีบใช้ลาพักร้อน
อืม
แล้วทีเนี้ย ผมเป็นคนขับรถยนต์ไม่แข็งขับไม่แข็งเลย
ครับ
ผมเลยแบบว่าชวนเพื่อน อ่ะขับรถไปเที่ยวบ้านกันหน่อย
อืม
ไปสักสองวัน นอนคืนนึง แล้วทีนี้เพื่อนผมก็ผมอะไปกับแฟนเพื่อนผมไปคนเดียว
อืม
อ่า ออกจากที่นี่พี่ ขับรถออกจากนนทบุรีประมาณเที่ยงคืนครับ
ครับ
ถึงนู่นตีสี่ที่บ้านผมเนี่ย ลักษณะบ้านก็คือมันจะห่างจากตัวเมืองพี่สี่สิบโล
อืม
เป็นเป็นป่าเลยอะแบบป่าจริงๆเลย ลักษณะหน้าบ้านผมก็เป็นลานกว้างๆไม่มากพี่แล้วก็รถยนต์จอดได้ประมาณสองคันต่อกันนะพี่
ครับ อืม
อ่าพอเข้าไปปุ๊บลักษณะบ้านผมก็จะเป็น เป็นบ้านไม้ ยกยกสูงจากพื้นนะชั้นเดียวก็สูงประมาณเอวพี่เป็นไม้กระดานทั้งบ้านเลย
ครับ
แล้วก็จะมีบันไดสามขั้น
อืม
ขึ้นหน้าบ้านแล้วก็มี ที่พักรองเท้าแล้วก็ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็เป็นพื้นบ้านเลย
ครับ
เป็นบ้านไม้ วันที่ผมไปถึงอะพี่ตอนตีสี่ ผมว่าผมโตผมโตจากที่นั่นตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถมป หกเลย
อืม
ผมก็เลยแบบคุ้นชิน ลงไปเพื่อพี่ หมา ถ้าปกติคนแปลกหน้า
ครับ
หมามันจะเห่าใช่ไหมพี่
อืม
มันมันหอนรับเลยพี่ บ้านบ้านจะมีอยู่สามบ้าน
ครับ
หมาหอนรับผมทุกบ้านเลย อ่าทีนี้ผมก็ไม่คิดอะไรหรอกคงมันเป็นแบบเหมือนมันติดสัตว์หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
พอถึงปุ๊บ ตั้งแต่ตีสี่ถึงเนี่ย
อืม
ผมไม่นอนเลยจนใช้ใช้ชีวิตทั้งวันจนเข้านอนพี่ ลักษณะบ้านผมเปิดประตูเข้าไปพี่มันจะเป็นห้องโถงเลย
ครับ
ห้องโถงทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นที่นอน เอ่อที่นอนหนาหน่อย เป็นสามฟุตหนึ่งอัน
อืม
สองอันสองอันแล้วก็ เป็นฟูกบางๆทางซ้ายมือนะ
ครับ
เพื่อนผม จะนอนคนแรกเลย
อา
คือถ้าซ้ายมือเนี่ยนอนคนแรกปลายเท้าหันออกมาคือถ้าเดินเข้าประตูจะเห็นปลายเท้ามันอยู่ทางซ้ายมือ
ครับ
เพื่อนผมจะนอนที่นอนหนาส่วนผมนอนฟูกบางแยกมุ้งนอนกลางมุ้งกัน
อืม
แต่มุ้งมุ้งติดกันนะพี่มุ้งติดกัน
ครับ
สองทุ่มพี่ก็เริ่มนอนแล้วอ่ะเพราะที่นั่นคือสองทุ่มนี่คือแบบสงัดเงียบ เงียบจริง
อืม
นอนไปผมก็ไม่ได้ดูเวลานะพี่สักพักหนึ่งพี่ เพื่อนผม มันมีอาการ
อา
<laughs> ผมเป็นคนหลับลึกนะ เพื่อนผมอยู่ๆมันก็แบบร้องโหยหวนนะพี่นอนร้องอ่ะแบบ
ครับ
แบบเสียงเสียงเหมือนแบบผู้หญิงร้องโหยหวนเลยผมแบบสะดุ้งตื่นเลยพี่
อา อา
ร้องแบบ อย่างเงี้ย
อา
ลากแบบสามสี่ทีแบบดังมาก ผมว่าคว้าโทรศัพท์เปิดแต่เปิดมุ้งเลยเพราะมุ้งมันติดกับผม
ครับ
ผมเห็นลักษณะมันนอนคือ หลับตา
อืม
มือเนี่ยกำ กำกำพนวม
อืม
สองข้างกำแน่นมากหลับตา ผมก็ไปปลุกมัน ปลุกปลุกปลุกไม่ตื่นพี่
ครับ
ผมตบเลย ไปเยอะข้าให้ทีนึง
อา
มันลืมตามาพี่ ลืมตามามันไม่พูดอะไรเลย
อา
ผมถามว่าเป็นอะไร มันก็ เหมือนแบบงงอะปลุกมันทำไมอะไรประมาณเนี้ย
อา
อ่า แล้วผมถามว่าฝันไม่ดีเหรอมันพยักหน้าพี่
ๆ ครับ
อ่า มันพยักหน้า ทีนี้มันหลับต่อได้พี่เพราะเพื่อนผมมันเป็นคนไม่กลัวผี
อืม
มันนอนต่อได้ สิ่งที่เกิดหลังจากที่มันนอนต่อไปพี่
ครับ
บนบ้านจะเป็นไม้กระดาน
อืม
ผมนอนฟูกบางกับแฟนผม ผมอะ รู้สึกได้ว่า
ครับ
มีคนเดินบนบ้าน
อา
เดินบนไม้กระดานบนบ้านเนี่ย
อา
ไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดคนอ่ะเดินกันแบบยวบยาบยวบยาบเลย
ครับ
สักพักหนึ่งแฟนผมสะดุ้งแล้วก็หัวมาซุบผม
อืม
ผมคิดว่า มันมันรู้หรือเปล่ามันมันรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า
อืม อืม
นอนไม่หลับจนถึงตีห้าแม่ผมมาเปิดประตูบ้านแม่ผมก็บ้านนี้เป็นบ้านแม่นะแต่แม่ไม่นอนแม่ไปนอนบ้านอา
ครับ
ผมว่าปลุกแม่แม่มาถึงปุ๊บ ผมก็บอกเลยว่าแม่เนี่ยอยู่ๆเพื่อนเพื่อนมันร้องแล้วก็นอนได้ยินเสียง
อืม
ไม้กระดานบนละบนบ้านอ่ะมันลั่นลั่นแบบนี้แบบนี้ แม่บอกไม่มีอะไรหรอกแม่อยู่มาไม่เคยเจอ
อืม
อ่าผมก็เฮ้ยคิดตัวเองรู้สึกตัวเองหรือเปล่า พอผมเล่าให้แม่ฟังปุ๊บแฟนผมสวนมาเลย เมื่อคืนมีคนเดินบนบ้านจริงๆนะแม่
เออ
เยอะมาก
ครับ
อ่า แม่บอกไม่มีอะไรอ่ะทีนี้ผมก็เลยปลุกเพื่อนผม บอกลุกขึ้นมา
อืม
แล้วแล้วมันก็ลุกขึ้นมานะพี่ ผมก็ถามมันว่า เมื่อคืนเป็นอะไร
อืม
สิ่งที่มันบอกมานะพี่มันบอกว่า มันรู้สึกว่ามีคนมายกเท้ามัน
ครับ
ลากมันจะออกจากบ้าน แล้วมันลืมตามามันเห็นผู้หญิงคนเนี้ยสูงประมาณร้อยหกสิบเซนพี่
อืม
ตัวเตี้ย ผมเนี่ยคือแบบ หยิกหยิกกังกังอ่ะพี่
ครับ
ตัวดำเล็บยาวตาตาดำหมดเลย คือ ที่มันเห็นเพราะว่าบ้านผมอ่ะฝาบ้านมันจะเป็นไม้ไม้แผ่นกั้นแล้วมันจะมีแสงแสงจันทร์ส่องเข้ามา
อืมอืม ครับ
อ่า มันบอกว่าผู้หญิงคนเนี้ยพยายามลากมันออกจากบ้าน
อืม
แล้วพี่แจ็คลองคิดดูว่าถ้าเรานอนหงายมีคนยกเท้าเราเราก็ต้องผงกหัวขึ้นมาใช่ไหมพี่
ครับ
อ่ามันบอกว่าประตูบ้าน มันเปิดไว้แล้วผู้หญิงคนเนี้ยกำลังจะลากมันออก
อืม
สิ่งที่มันเห็นที่พอผงกหัวขึ้นมา ที่ลานบ้านผมอะพี่มันจะมีศาลพระภูมินะ
ครับ
มันบอกว่ามีผู้หญิงนะ เป็นสิบคนเลยยืนยืนรออยู่หน้าบ้านแล้วทุกคนหันมามองมัน
อืม อืม
บางคนเนี่ยมาแบบว่าตัวแบบเป็นรอยไหม้แตกๆอะพี่แล้วก็มีเป็นเหมือนเป็นเงาบ้างมาเป็นคนก็มี
ครับ
ยืนรอเลยแล้วทุกคนนะยืนมองมัน ยืนมองมัน จนจนแบบว่า มันไม่ไหวแล้วอ่ะ มันพยายามร้อง
อืม
มันบอกว่ามันแบบตกใจมากคือแบบตกใจมาก จนผมไปปลุกมัน
ครับ
อ่ะทีเนี้ยไอเสียงรอบบ้านมันบอกว่า ตอนที่ผมไปปลุกมัน มันบ้านผมจะมีคานบ้านเป็นไม้สองแผ่นตียาวพี่
ครับ
ผู้หญิงคนที่ลากขามันน่ะนั่งยองๆอยู่บนคานบ้านพี่
อืม
อ่านั่งยองๆแล้วก็มองมันลงมา แล้วทีเนี้ยมันบอกว่าที่แรกคิดว่าฝันยังไงก็ฝันเพราะรอบรอบที่ผมปลุกเนี่ยมันคงแบบว่าพอตื่นมาแล้วเห็นผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงเนี้ย
อืม ครับ
มันบอกว่ายังไงก็ฝันอ่าผมเลยบอกว่าไม่ได้ฝันกูปลุกมึงจริงๆ
อืม
อ่า เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพี่ ตื่นเช้ามา พวกผมก็เตรียมตัวเลยกลับบ้านเลย
ครับ
หลังจากนั้น ผมกลับมาอยู่บ้านที่เนี่ยได้หนึ่งอาทิตย์พี่ประมาณอาทิตย์หน่อยๆผมตื่นมาผมรู้สึกไม่สบายใจ
อืม ครับ
ผมไม่สบายใจเหมือนแบบมันหาเหตุผลไม่ได้ ก็เลยแบบหาที่พึ่งทางใจพี่เข้าห้องพระ ไปเปิดหิ้งแล้วก็เช็ดเช็ดพระเช็ดอะไรเงี้ยพวกเนี้ยแล้วผมยกมือไหว้เขา
อืม
แล้วผมบอกว่า ถ้าถ้ามีอะไรไม่ดีอ่ะช่วยบอกผมหน่อย
ครับ
ผมผมเป็นห่วงแม่ผมที่บ้านอ่า คืนนั้นที่ผมนอนผมฝันเลย
อืม
ผมเป็นคนชอบตกปลาในฝันเนี่ยผมตกปลาได้เป็นปลาดุกมาตัวหนึ่ง
ครับ
ผมผมอ่ะก็คือเหมือนมันมันมันตัดมาเลยตอนที่ผมกำลังจะกินปลาดุกตัวเนี้ยกับข้าว
อืมอืม
คำแรกผมตักข้าวเข้าปากพี่มีพระสีรูป พระสีรูปเดินมา
อืม
มาบอกกับผมคนแรกพูดแค่คนเดียว พูดกับผมว่าโยมกินเข้าไปได้ยังไงของสกปรกคายออกมา
อ้อ อ้อ
ใช่ใช่ ทีนี้ในฝันนะผมรู้สึกได้ว่าข้าวอยู่ในปากมันเม็ดๆเลยพี่
ครับ
ผมก็คาย แล้วแล้วพระรูปเนี้ยพี่ จับจานข้าวผมอะสาดสาดข้าวลงพื้นนะพี่
อืม
เป็นผู้หญิงอันนี้ผมเห็นเองฝันเห็นเลยว่าเป็นผู้หญิงเป็นคนเป็นเงา
ครับ
เป็นเหมือนเป็นศพเน่าๆก็มีพี่
อืม
เต็มเลยทันทีที่ข้าวตกลงพื้นนะขึ้นมาเลยขึ้นมาผุดขึ้นมาเลย
ครับ
ผมตื่นมาโอ้โห โชคดีที่เป็นฝัน
อ้อ
โทรหาแม่เลย ผมโทรหาแม่ผมที่อยู่ที่ต่างจังหวัด
ครับ
แม่ เกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่าฝันไม่ดีอ่า แม่ผมบอกว่า แม่ผมเพิ่งเดินได้
ครับ
แก อยู่ๆก็ ลุกไม่ได้เดินไม่ได้
อืม อืม
อ่า แกบอกว่าแล้วผมถามว่าแล้วแล้วไปกินอะไรมาหรือเปล่า อันนี้ผมจะบอกแค่ว่าคนใกล้ตัวนะพี่
อืม
คนใกล้ตัวพาญาติมาบ้าน แล้วก็เอาขนมจีนมาให้แม่ผมกิน
ครับ
หลังจากที่กินขนมจีนแม่ผมก็เดินไม่ได้เลย
อืม
คือนอนลุกไม่ได้เลยพี่
อืม
อ่าแล้วทีนี้ก็คือเหมือนแบบว่า ญาติของแม่ผมเนี่ย ทางใต้อะผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรแต่ว่าถ้าเป็นเหมือนที่ฟังมาเยอะๆก็เป็นหมอธรรมอ่ะพี่
ครับ
เขาให้น้ำมนต์มาขวดหนึ่ง
อืม
แม่ผมก็ให้หลานอ่ะหยิบน้ำมนต์มาให้แกกิน
ครับ
กินเสร็จปุ๊บแกแกดีขึ้นแกไม่ได้เดินได้เลยนะพี่ แกค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแล้วแกก็อ้วกออกมาแต่อ้วกก็เป็นอ้วกเป็นน้ำเปล่าๆไม่มีอะไรอ้วกใสๆ
อืม ครับ
อ่า หลังจากนั้น แม่ผม อ้าวอันเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับผม
อา
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนผม เพื่อนผมขับขับรถส่งอาหารพี่
ครับ
อยู่ๆแขนข้างข้างขวา มันโก่ง แล้วก็ไปเอ็กซเรย์ปรากฏว่าแขนหักทั้งทั้งที่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ
อืม อืมอืม
ใช่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรเลย
ครับ
ทีเนี้ยผมก็เลยถามว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าเอาให้ชัวร์ อ่ามันบอกไม่ได้ทำอะไรทีนี้แม่ผม
อืม
ก็เอาวันเดือนปีเกิดผมกับเพื่อนผมไปให้ญาติเขาดูให้
ครับ
อ่าญาติผมเนี่ย เขาก็ดูแล้วบอกมาว่า ทั้งหมดเนี่ย โดนโดนโดนทำคุณไสยใส่
เอาทำของใส่
ใช่พี่แล้วก็
เออ เออ
แล้วก็สิ่งที่เพื่อนผมมาจริงๆอ่ะ
เออ
ผมไม่เข้าใจนะคุณไสยมันทำเจาะจงหรือว่ามันมันมันหวานได้มั่วได้ขนาดเนี้ย
ครับครับ
เพราะว่า ผมถามแม่เลยว่า เขาเอาไว้ตรงไหน
อืม
อ่าเขาไว้ตรงไหนอยู่ตรงหัวบันไดบ้าน
ครับ
แล้วเพื่อนผมอ่ะพี่ตั้งอยู่วันทั้งวันนะมันขับรถมันเหนื่อยมันไม่นอนไม่ทำอะไรมันก็จะนั่งดูดบุหรี่ตรงหัวบันได
ครับ
มันก็เลยรับไปเต็มๆแล้วก็
อืม
ผมก็ถามแม่ว่าแม่ แล้ว เขาทำยังไงบ้างเขาเขาแก้ให้เฉยๆ
อืม
ไม่ทำกลับ
ครับอืม
ไม่อยากมีเวรมีกรรมต่อกัน
ดีแล้ว
ใช่
อืม
ใช่ครับผมแต่ผมหมั่นเคี้ยวมากเลยพี่
อืมอืม ครับ
หลัง หลังหลังจากนั้นน่ะ แม่ผม แกก็ฝันอีกว่ามีผู้หญิงรอบนี้แกแกเชื่อนะแกโทรมาบอกเลย
อืม
มีผู้หญิงเดินอยู่หัวนอนแกตอนดึกๆทุกวันเลย
ครับ ครับ
แม่พี่ก็ประมาณนี้เลยพี่
อ่าแล้วคนทำใส่รู้ไหมครับว่าใคร
รู้พี่คนใกล้ตัวแต่ผมไม่พูด
อืมอืม แล้วเขามี
ผมผมไม่บอกดีกว่าคนใกล้ตัว
มี ไม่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 เป็นไรไม่ต้องบอกคือรู้ใช่ไหมว่าใคร
คน ใช่ใช่
อ่าแล้วแล้วก็ทำใส่เพราะเหตุผลอะไร
ใช่ครับ
รู้ป่ะ
อ่าบ้าน <coughs> บ้านและที่ดินพี่
อืมอืมเรื่องของทรัพย์สมบัติ เรื่องของที่ดินก็คืออยากได้
ใช่พี่ ใช่พี่
เออแล้วแก้สามารถแก้ของทั้งหมดได้ถูกไหม
ได้ครับได้ครับ
อืมอืม
ก็จะเป็นพวกน้ำมนต์อะไรผมก็ได้มาแล้วผมน้ำมนต์ผม
อืม
หลังจากที่ผมได้น้ำมนต์มา
ครับ
ทั้งพรมตัวก็ดื่มไปนิดนึง
อืม
ผมก็ไม่ค่อยเจออะไรที่มันแปลกๆเลย
อืม คือท่านก็แนะนำดีนะเขาแนะนำดีว่าเอ้ยจริงๆแล้วนะการแก้ก็คือแก้ได้แก้ให้ให้ตัวเราเองรอดพ้นจาก
ใช่
เรื่องของคุณไสยมนต์ดำอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องไปทำกลับคืนเพราะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเวรกรรมเดี๋ยวมันทำหน้าที่ของมันเอง ถ้าเรา
ใช่ครับ
ไป ไปทำกลับคืนเขาอ่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่เขาทำใส่เรา เออเข้าใจอารมณ์โกรธอารมณ์หมั่นเคี้ยวเมื่อกี้อย่างที่คุณไอซ์บอกแหมผมหมั่นเคี้ยวมากเลยแต่เข้าใจนะเพราะเราก็บ้านเราอะถูกป่ะ
ใช่ครับ
มาทำของใส่บ้านเราแล้วยิ่งเป็นคนกันเองคนใกล้ตัวผมว่าบางทีมันก็
ใช่ครับ ใช่
มันก็พูดยากอะเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องของที่ทางอะไรพวกเนี้ยอันนี้เข้าใจ
ใช่ครับ
เออแต่ทั้งหมดเลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเวรกรรมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปจัดการกันเองแล้วก็เหตุการณ์เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาไม่นานนี้เองแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจะไปจบลงตรงไหนหมายถึงว่าถ้าเขาเป็นคนทำจริงๆเขาจะต้อง
ใช่ครับ
รับผลกรรมผลกรรมอะไรก็ไม่รู้
อืม
อืมนะฮะ
มี ผมผมรู้มาว่า
ครับ
วันที่แก้ของอะพี่
อืม
เขาเป็นลมเป็นลมแล้วเดินไม่ได้เหมือนแม่ผมเลย
หรอเห็นไหม
วันใช่ใช่ครับก็คือแม่ผมเดินได้วันนี้พรุ่งนี้เขาก็เป็นเลย
เออ ครับ ครับ เนี่ยเห็นไหมคือบางทีไม่ต้องรอถึงอะไรนะเนี่ยแค่ผมว่ามันแค่เบื้องต้นเฉยๆเดี๋ยวมันก็จะมีหนักไปกว่านี้อีกถ้าถ้าเขาเป็นคนทำจริงๆอ่ะคือสิ่งเหล่านี้เราเคยได้ฟังกันมาหลายเรื่องแล้วนะครับพอเขาทำส่งมาให้ใครแล้วมันโดนถอนออกแน่นอนว่าของเหล่านี้มันจะเริ่มตีกลับ
ใช่ครับ
เออเริ่มตีกลับไปหาคนทำไอ้คนที่เขาไปจ้างทำอาจจะเป็นอ่ะสมมุติว่าเป็นหมอผีสักคนหนึ่งเขาอาจจะมีวิธีการป้องกันตัวเขาแหละว่าเฮ้ยเขาเขาเขาเรียนผูกเขาต้องเรียนแก้ได้ แต่คนที่เป็นคนจ้างอ่ะแน่นอนว่าไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยมีเงินอย่างเดียวไปจ้างเขาแล้วเวลาของมันตีกลับมาสมมุติไปหาอาจารย์คนนี้ไม่ได้ของมันก็จะกลับมาหาคนที่
อืม
คนที่จ่ายเงินทำอ่ะคนที่จ้างอ่ะ
ใช่
เออนะครับอ้าวก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของ กฎแห่งกรรมไปก็แล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะ
ครับผม
โอเคครับจ๋าจ๋าจ๋า
พี่พี่แจ็คครับ พี่แจ็คครับ
อืม
เอ่อถ้าผมฝากเพจเป็นเพจขายต้นไม้ได้ไหม
ได้สิทำไมจะไม่ได้อ่ะจัดเลย
อ๋อ นะ ขอฝากเพจขายต้นไม้นะพี่ขายพวกกล้วยแดงกระบองเพชรอะไรพวกนี้
ครับ กล้วยด่างอะไรพวกนี้เหรอ
ชื่อเพจว่า ใช่ครับ
เฮ้ย
อ่าชื่อเพจว่าขายไม้แต่งเมียครับ
<laughs> เดี๋ยวนะชื่อเพจว่าอะไรนะ
ขายไม้แต่งเมียครับ
เฮ้ยเท่ ชื่อเพจเนี้ยเท่ เออเปิดนานยังเพจเนี้ย
ผมผมเพิ่งทำทำไปเรื่อยๆเมื่อไม่นานนี้พี่
เหรอโอเคอ้าว
ครับผม
ชาว The Ghoster ทั้งหลายเข้าไปเลยครับขายไม้แต่งเมีย เออนะครับก็จะมีพวกเหล่าบรรดากล้วยแดงเมื่อกี้ที่บอกถูกไหม
ครับผม
อ่าแล้วก็มีไม้อื่นๆที่ตัวของคุณไอซ์เนี่ยปลูกแล้วก็ส่งขายด้วย
ใช่ครับ
นะโอเคขายไม้แต่งเมียขอให้มีคนเข้าไปติดตามเยอะๆแล้วก็มีคนไปอุดหนุนเยอะๆนะคุณไอซ์นะ
ครับพี่แจ๊คขอบคุณครับ
โอเค ขอบพระคุณเช่นกันคุณไอซ์ที่มาเล่าเรื่องพวกเราได้ฟังกันนะครับ
ครับผมพี่แจ๊คสวัสดีครับ
สสวัสดีครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android